เอาแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับช่อง Natthakit Biker ที เอช กันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้ครับเราอยู่กับ nmax ของเรานะครับผม nmax คันนี้ก็ลูก หกสามนะที่เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับผม แต่วันนี้ครับ มันเกิดปัญหาครับผม ทุกคนเห็นที่หน้าปัดผมไหมครับ มันมีอะไรติดขึ้นมาครับผม มันคือไฟรูปเครื่องยนต์นะครับ สีส้มๆนะครับผม สาเหตุที่ไฟดวงนี้ติดขึ้นมานะครับ มีอาการมาประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งอาทิตย์ได้แล้วนะครับ ปัญหานั่นคือพอผมขับรถส่งอาหารเนาะ พอผมรับของอาหารเสร็จแล้วผมจะเอาไปส่งให้ลูกค้าครับ ปรากฏว่าผมกดสตาร์ทเครื่องครับ ไม่ติดครับ เอ๊ะ แต่เสียงรีเลย์มันทำงานนะ แต๊ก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  แบตดูแบตโวลต์ก็ก็มีนี่สิบสามโวลต์สิบสี่โวลต์สิบสองโวลต์นะก็ก็มีแบตนี่ แบตก็เพิ่งเปลี่ยน อะไรก็เพิ่งทำ เอ๊ะ แต่พอบีเบรกสตาร์ท อ้าว ไม่ติด ตอนแรกคิดว่า อ่า สวิตช์หรือเปล่า สวิตช์แบบที่เบรกอ่ะ มันจะมีสวิตช์ไอ้ตรงนั้นมัน มันเสื่อมหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า ก็ ก็ไม่ใช่ <laughs> ลองแล้ว อะไรแล้ว นะครับ ไม่ใช่ เอ๊ะ มันเป็นที่อะไรหรือเปล่าวะ ก็เลย ก็เลยครับ เอารถครับ ไปที่ร้าน อาร์ เอฟ อาร์ เอส ครับผม แล้วก็เอาไปให้พี่ๆเขาดู พี่ๆเขาบอกว่า อ๋อ ปลั๊กไหม้ <laughs> ไอ้งามไส้อาการของ Aerox มาอยู่ใน nmax ด้วยเหรอ นะฮะ ก็หนีไม่พ้นจริงๆนะครับ สำหรับบล็อกเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนของ yamaha จริงครับ ปลั๊กไหม้ตลอดเลยนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ ส่วน Aerox ครับ ที่ที่ผมบอกเพื่อนๆทุกคนนะว่ามันขึ้นโค้ดสิบสอง แล้วผมก็ไปเคลมแล้ว อันนั้นก็เปลี่ยนมัดไฟแล้วก็ตัวสายไฟทำยิงเข้ากล่องไปเลยนะครับผม ผมละเสียวจริงๆ กลัวเป็นแบบที่พี่ช่างศูนย์คนนั้นเขาบอกว่า อ๋อ เดี๋ยวถ้าไหม้ครั้งนี้ก็ไม่ได้ไหม้ที่ปลั๊กแล้วแหละ เพราะไม่มีปลั๊กแล้วนู่นไหม้หัวกล่องเลย ตลกนะ ถ้า ถ้าไหม้อย่างนั้นจริงนี่ งานใหญ่นะ งานใหญ่กว่ามักไหม้ที่ปลั๊กอีกนะครับ เพราะกล่องพังเลยนะอย่างนั้นนะอืม นะครับ เห็นบางคนบอกว่าอาการเนี้ย nmax นะ nmax นี่สำหรับผู้ผมพูดถึง nmax นะ มีคนเคยบอกว่า หกพัน โลก็เป็นแล้ว ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน อ้าว บางคนบอกว่า พอล้างรถบ่อย น้ำเข้าบ่อย อะไรพวกนี้ อืม รุ่นพี่ผมมาที่ขับ nmax ส่งอาหารน่ะ นั่นเขารถเขาสะอาดทุกวันเลยนะ เขาล้างทุกวันเลยนะ ก็ไม่เห็นเป็นนะ แต่ทำไมรถผมเป็นวะ รถพี่ของอีกคนนึง ก็เป็นอาการแบบเนี้ยนะ เขาเคลมใช้เวลาเคลมเป็นเดือนเลยนะ เดือนหนึ่งนะผมจำได้เลย ตอนนั้นเขาเอารถ Aerox มาใช้นะครับ คือ Premium Service อ่ะ เขาให้เอารถสำรองมาใช้ใช่ไหม เขาให้ Aerox มาใช้ เขาใช้อยู่เกือบเดือนนะ เออ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเข้าศูนย์สงสัยคันนี้จะนาน เพราะไม่มี ไม่มีแบบ Aerox ใช่ไหมฮะ ก็เลย อ่า ถามพี่ที่ร้าน อาร์ เอฟ ไอ เอส ว่าเขาแก้ได้ไหมเขาบอกเอารถมาดูก่อน ก็เลยเอาไปให้เขาดูครับเนี่ยในคลิปนี่คือกำลังขับรถไปแต่ตอนนี้ผมรถผมเสร็จแล้วนะเขาบอกมาแล้วว่าเป็นที่ปลั๊กนะครับเขาแก้ให้แล้วน่าจะต่อตรงให้ผมแล้วนะครับ โชคดีที่รถผมมันยัง มันผมว่าผมมันมีสำรองหลายคันใช่ไหมครับมีทั้ง Exciter มีทั้ง Aerox ก็เอาคันนู้นคันนี้ไปใช้ก่อนแต่ว่า ไม่ได้ซ่อมไงเกือบอาทิตย์พอคันนี้ก็เลยเอาไปทิ้งไว้ให้พี่เขานะครับ ยังดีที่มันยังสตาร์ทติดทุกคนยังบอกเอ้ามันสตาร์ทไม่ติดแล้วทำไมในคลิปนี้รถยังวิ่งได้ ก็คือดันทุรังสตาร์ทไปเรื่อยๆครับกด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 อ่ะเข็นเข็นหน่อยเข็นสองสามทีเข็นสองสามเมตรสตาร์ทใหม่อ้าวติดอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งมันก็เลยยังรอดพอเอากลับบ้านมาได้ครับแล้วก็ เป็นอย่างเงี้ยแหละนะครับประมาณนั้นนะครับก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆให้ทุกคนทราบกันนะครับว่า ถ้าเจออาการไฟติดค้างแล้วกดไม่ติดไปดูที่มัดไฟก่อนครับปลั๊กมัดไฟนะทุกคน เอาละครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Natthakit Biker ที เอช ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ